เปิดไพ่เสี่ยงทายย้ำดวงชะตาคนเกิดราศีมังกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูดวงชะตาเศรษฐีบารมีเทพหนุนดวง พลังบวกจัดเต็มเกิดขึ้นในโชคชะตา เสี่ยงทายโดยการเปิดไพ่ย้ำพลังด้านบวก อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ความเร่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แต่ความเร่าร้อนนี้มันจะทำให้เป็นแรงผลักดัน ทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง ท่านจะรู้สึกว่าตัวท่านมีพลัง ร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชค เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง มีการโยกย้ายไปถึงแดนไกล พูดคุยเจรจาต่อรอง อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน ท่านเชื่อหรือไม่ว่าดวงชะตาของท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเอง จะไปขอร้องให้ใครช่วยเหลือเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาชีวิต ท่านควรจะต้องยืนหยัด ไม่ต้องไปขอยืมเงินใคร ไม่ต้องไปเจรจาต่อรองใดๆทั้งสิ้น ข้าพเจ้ามีสองมือสองเท้าไม่ได้ต่างกับใครเลย อำนาจบารมีวาสนาข้าพเจ้าต้องมีอยู่แล้ว สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาของท่านเหมือนดังติดไฟ เจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็จะมีแสงสว่าง ส่องแสงไปแดนไกล เจริญรุ่งเรืองให้เห็นแต่เรื่องราวดีๆนะครับ จะมีแต่คนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน มีแต่มิตรที่ดีนะครับ มิตรร้ายจะได้ออกไป คนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาจะได้ออกไป คนคิดร้ายพูดจายังไงพูดให้ดีแค่ไหนก็อย่าไปเชื่อเขา แต่ว่าคนคิดดีพูดให้ดียังไง พูดให้ร้ายยังไง เราก็ฟังออกนะครับ เจรจาต่อรองอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาท่านเปิดแล้วครับ ดวงชะตาท่านมีอำนาจบารมีวาสนา ทำสิ่งใดก็สมดังปรารถนา แต่บางคนกลับมองข้าม มองข้ามกับทุกสิ่งทุกอย่าง กับคุณงามความดี กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมี อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เหมือนกับเป็นดวงเสือใหญ่ สิงโตใหญ่ ไปไหนก็มีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตา แต่แน่นอนครับ ศัตรูหมู่มาร คนที่เจ้าเล่ห์จะคอยแว้งกัด ครับ แว้งในที่นี้ก็คือว่าเขาจะไม่สนใจหน้าอิฐหน้าปูนใดๆทั้งสิ้น เขาพยายามทำในสิ่งที่เขาอยากทำ จากความรู้สึก จากใจเบื้องลึก จากสันดานของเขา ยังไงก็ขุดไม่เกิด ยังไงก็ไม่ต้องสนใจกับสิ่งที่เขาเป็น เพราะว่าสิ่งนี้จะตามติดเขาไปทุกภพทุกชาติ เขาทำอะไรก็จะติดขัด ติดติดขัดขัด ด้วยอำนาจบารมีวาสนาท่าน แต่ว่าท่านอาจจะถูกรบกวนกับคนเหล่านั้น คนเหล่านั้นอาจจะทำให้จิตใจของท่านว้าวุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะรู้สึกว่าข้าไม่ใช่เพื่อนเล่นเองนะเว้ย ดวงข้ามีบารมีอันยิ่งใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ทำให้ดวงชะตาท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี แต่ว่าโดนใครบางคนกลั่นแกล้งในโชคชะตา ดวงใหญ่เกิดขึ้นทำให้ท่านรู้สึกราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี แต่ว่าดวงชะตาโดนกลั่นแกล้งทำให้รู้สึกติดติดใจขัด มันเหมือนโดนมดกัด เหมือนทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ในบางช่วงชะตา โดนเรื่อยๆมันก็เจ็บปวดรวดร้าวอาจจะเกิดโมหะความโกรธ ความโกรธนั้นอันตรายเป็นอย่างมาก ทำให้ชะตาชีวิตเกิดความย่ำแย่ ความรู้สึกแย่ ความรู้สึกย่ำแย่ การรู้สึกที่จะต้องประหัตประหารใครบางคน เหมือนติดคุก เหมือนติดนรก ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆ จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างให้ดี ดวงชะตาตกตำแหน่งเศรษฐีเงินล้าน อำนาจบารมีวาสนาจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง โชคลาภเงินทองวาสนากำลังจะเข้ามา สิ่งต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงเฮงแสงทางโค้งนะครับ เงินไหลลงมาจากฟ้า ฟังดูแล้วอาจจะแปลกแต่บ่งบอกเลยว่าโชคชะตาแบบนี้ท่านควรรับเอาไว้ ความสุขสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จ ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับ ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมกับใครบางคน ใครบางคนท่านต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมเป็นอย่างมากที่สุด ท่านอย่าใจอ่อน โชคชะตาของท่านต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีและใช้เล่ห์เหลี่ยมอยู่อย่างเทาๆ จัดแจงตามแบบแผนประเพณีและความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาแสงสว่างส่องมาที่ตัวท่านแล้ว ความสุขความเจริญความร่ำรวย เงินทองเริ่มจะประเดประดังเข้ามานะครับ ไหลมาเทมาสังเกตให้ดีมันมีสัญญาณ โชคลาภบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตา ความเฮงความรวยความปังประสมเร็จ อำนาจราชสีห์บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ทำอะไรก็ใหญ่กว่าเขาได้เปรียบกว่าเขา แต่ว่าต้องใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็น อย่าให้ไฮยีน่าตามไล่กัด เพราะว่าดวงชะตาท่านใหญ่ก็ต้องมีคนที่เจ้าเล่ห์เพทุบายนะครับ ตัวเล็กจะทำร้ายเขาก็ทำไม่ได้ พยายามเหยียบย่ำกลั่นแกล้งในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องหลีกหนีไปให้ไกล เพราะว่าอำนาจบารมีวาสนาท่านมี ไม่ใช่ไม่มี ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรถใหม่ป้ายแดงนะครับ โชคลาภเงินทองนะครับ มีบารมีวาสนาแล้วควรที่จะต้องจัดแจงสร้างบารมีครับ ทำให้คนมีแต่คนรักไม่มีคนเกลียดครับ แต่แต่คุณงามความดีจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างและดวงชะตาท่านจะเปิด ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์เดินทางนะครับ พูดคุยเจรจารับทรัพย์เงินทองกลับเข้ามานะครับ เข้ามาในบ้านทำให้บ้านครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ใช้หนี้ใช้สินหมดหนี้หมดสิน ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับ ดวงชะตาตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะรับทรัพย์โดยโชคถูกรางวัลใหญ่ เป็นเศรษฐีเงินล้านไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ โชคชะตาของท่านจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตา แต่ใจใหญ่ก็ตามติดมาด้วย ด้วยเป็นคนใจถึงใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับ เขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียนะครับ ร้ายมาร้ายกลับเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดานะครับ บุญกุศลวาสนากำลังจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองประสบความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ราบรื่นเป็นไปได้ดีเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงถึงใจถึงนะครับเกิดขึ้นนะครับอำนาจบารมีวาสนาท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีนะครับ คอยเลี้ยงเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ ปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัว ให้แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านก็ต้องดูแลลูกน้อง ด้วยเป็นคนบุญกุศลวาสนาใหญ่ ใจใหญ่ใจถึงเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวอาหาร แบบนี้เป็นนายคนเจ้าคนนายคนได้สบาย ดวงชะตาของท่านนะครับ มีการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เป็นเรื่องปกติของโชคชะตา เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณีให้ถูกต้องตามแบบแผน ถ้าทำผิดแล้วท่านก็เคยได้ยินคนยิ่งมีบารมีมาก ก็ยิ่งมีข้อห้ามมาก ข้อห้ามสิ่งต่างๆที่จะทำให้ดวงชะตาท่านจากดีก็กลายเป็นร้ายครับ เพราะฉะนั้นจงทำดี ทำดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป รับทรัพย์โดยโชคเจริญรุ่งเรือง ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินต่อชะตาเศรษฐีเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนารวยประสบความสำเร็จครับ